mybuilt channel สวัสดีครับ การจัดทำ S-curve บน Microsoft Project อย่างง่ายๆนะครับ ย้ำนะครับว่าอย่างง่ายๆ เพราะว่ามันมีความซับซ้อนของมันพอสมควรนะครับ ผมก็เลยจะแนะนำคำว่าง่ายๆนะสำหรับการทำครั้งนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยโปรยไปแล้วว่าคือเราจะทำ S-curve นะครับบน Microsoft Project นะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นนะครับผมก็แจ้งไปแล้วว่าการที่จะทำ S-curve บนโปรเจกต์มันมี สอง แนวทางนะครับ เราจะใช้ weight จากเวลากับ weight จากตัวเงิน แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะเน้นการทำ S-curve จาก การ weight จากตัวเงินนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีความแม่นยำมากกว่า <coughs> ครับ ข้อมูลที่อยู่บนหน้าจอก็ถือว่าเรา อ้างอิงมาจากคลิปก่อนๆนะครับ เรามาเริ่มต้นเลยนะครับ ถ้าเราจะ ใช้ข้อมูลในการทำ S-curve อันดับแรกเราก็ต้องมี งบประมาณนะครับ อันนี้งบประมาณอยู่ตรงไหนเราเราไปตรงนี้นะครับ เลื่อนเคอร์เซอร์มาที่ View Table Cost สังเกตว่า เราได้ Input ข้อมูลไปแล้วนะครับ ในส่วนของงานการก่อสร้าง Head Office ของ mybuilt channel นะครับ ก็ จะมีรายการงานประมาณสัก สิบ item นะครับ มีจำนวนเงินตามนี้นะครับ แล้วก็เป็น total cost อยู่ที่ประมาณ สิบล้านสามแสนห้าหมื่นบาท นี่คือตัวเงินที่ใส่ไปแล้วนะครับ <coughs> ย้อนกลับไปที่ ที่ view แล้วก็ table entry นะครับ เราจะทำ S-curve อย่างไร ให้เราเลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่ report นะครับ เลื่อนไป report แล้วก็ ถ้าเราเริ่มสร้างใหม่เราก็ใช้คำว่า new report นะครับ เลื่อนเคอร์เซอร์มันจะมี นะ ตารางให้เลือก โอเค เราเลือกที่ ตารางชาร์ตนะครับ แล้วก็เขียนคำว่า S curve นะครับ ตั้งชื่อใหม่แล้วกัน ตั้งชื่ออันนี้เป็น S curve กดโอเคนะครับ อ่ะหลังจากกดโอเคหน้าจอมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่ะตรงนี้เป็น S curve อ่ะเราขยายตัว นะ ตาราง S curve นี้ก่อนครับ หน้าจอหลังจากเรากด คำว่า report และ new report ตั้งชื่อกราฟเป็น S curve นะครับ หน้าจอจะเป็นแบบนี้ ให้เราเลื่อน cursor มาที่ฝั่ง field list นะครับ ตรง field list เนี่ยเลือกที่ time ก่อนนะครับ เลือกที่ time ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคือหน้าจอนี้มันจะมี auto ขึ้น มันจะเป็น template ของมันขึ้น auto work เอ่อ actual work แล้วก็ work นะเลื่อน cursor มาข้างล่างสุดมันจะมีคำว่า outline level นะครับ มันจะมีเยอะแยะเลยนะครับ ให้ให้เราเลือกนะครับ แต่ว่าตรงนี้ให้เราเลือกคำว่า project summary นะครับ เมื่อเลือก project summary แล้วมาดูที่ตรงนะครับ subset ของ select field นะครับ ตรง work นี้นะครับ มันจะมี baseline อยู่ โอเค เราเรากดคำว่า actual นะครับ กดถูกออกไปก่อนนะครับ ข้างล่างมี work อ่ะกดถูกของ work ออกไปก่อน โอเค ให้ baseline ทั้งว่างว่างเปล่า และหน้าจอจะเป็นตามที่โชว์นะครับ ครับ แล้วให้เราไปเลือก select field ที่เป็นคำว่า cost นะครับนะครับ ทีนี้มันก็จะมีมีรายละเอียดเยอะแยะนะครับ แต่ว่าให้เรามาสนใจที่คำว่า cumulative cost นะครับ กดเลยนะครับหน้ากราฟก็จะเป็นรูปแบบนี้ โอเค เราเลื่อน cursor มาตรงหน้ากราฟนะครับที่ที่กราฟนะครับ แล้วก็เลื่อน cursor มาที่ชาร์ตข้างบนนะครับนะครับ แล้วเราก็เลื่อน cursor มาที่ไลน์นะครับ แล้วเราก็เลื่อน cursor มาเลือกรูปแบบของเส้น curve ตามที่เราต้องการครับ ในส่วนนี้ผมก็จะเลือกรูปแบบของ select line with marker นะครับนะครับ มันก็จะกดโอเคนะครับ เราก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ S curve แบบ basic นะครับ S curve ซึ่งมียอดตัวเงินอยู่ที่สังเกตว่าเลเวลนี้จะเขียนว่า สิบ ล้านนะครับ เพราะนั้นปลายตัวนี้เป็น สิบ ล้านนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการทำ S curve นะครับแบบ basic นะครับบน Microsoft Project นะครับ ส่วนรายละเอียดและการตกแต่งตัวกราฟ S-curve นี่นะครับ ให้ดูแบบเข้าใจง่ายแล้วก็แบบใส่ฟังก์ชันองค์ประกอบต่างๆ ให้มันดูแบบสมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอในคลิปถัดๆไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตาม สวัสดีครับ